で、では私も
งั้น
パイトン様と。
งั้นฉันสามารถขอบคุณไพทอนเรื่องนี้ท่านนายกก็พูดถึงเหมือนกันผมเตรียมเอกสารจำเป็นไว้ให้คุณแล้ว
てご用意が完了して
ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพิธีท่านนายกจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง
また、式に関する諸費用は市長閣下より祝辞として負担する旨を
ขอแค่ท่าน ขอแค่ท่านพ็อกซี่ยินยอมก็สามารถเซ็นชื่อ
プロキシ様の同意があり次第、
และดำเนินการได้สิเอาใบมา
すでに署名し、
ใบมึงอยู่ไหนมึงรีบเอามาเลย กูเตรียมปากกาแล้วเรียบร้อย แต่ตามหลักการแล้วเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ทั้งสองฝ่ายเต็มใจยินยอม ไม่สามารถใช้การบีบบังคับกักขังหรือการกระทำที่ไม่เต็มใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะครับ
的な同意が、それは脅迫、
ผมยินยอมผมยินยอม เอามา
そ、それ以上はどうか言わないでください。
ไม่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 ต้องพูดแล้ว
私がパイトン様にそのようなことを
ฉันจะทำเรื่องแบบนั้นกับคุณไพทอน
するはずないではありませんか。
ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าคุณอยากแล้วก็ผมก็ไม่เกี่ยงหรอกนะ
ああ、まあ、ないに越したこと
ไอ้แฮมเออคงไม่ได้หรออะไรวะอดเลย
という意味です。少なくとも今日はないのです。
อย่างน้อย <laughs> ก็ไม่ใช่วันนี้ พรุ่งนี้ผมว่างอยู่นะ